สวัสดีครับ นุกจาก Campingmoon Store นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัววาล์วถ่ายแก๊สกันนะครับวาล์วถ่ายแก๊สเนี่ยสามารถถ่ายจากแก๊สกระป๋องยาวนะครับลงสู่แก๊สกระป๋องซาลาเปานะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าการที่จะเอาแก๊สจากกระป๋องยาวไปลงซาลาเปาเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างก็หนึ่งเลยจะต้องมีตัวแปลงนะครับเป็นตัวอะแดปเตอร์แปลงจากกระป๋องยาวเข้าสู่ตัววาล์วนะครับนุกก็จะใส่ตัวแปลงเข้าไปก่อนนะครับอย่างแรกเลยตอนที่1นะครับผมพอเราใส่เสร็จปุ๊บให้เรานำตัววาล์วกับตัวแปลงนะครับที่ติดอยู่ด้วยกันเนี่ยมาใส่กับในแก๊สกระป๋องซาลาเปานะครับ หมุนเข้าไปนะครับจนสุดหมุนเข้าไปจนสุดปุ๊บให้เราทำการสวมแก๊สกระป๋องยาวนะครับลงไปในตัวอะแดปเตอร์หรือตัวแปลงนะครับเพื่อที่จะให้ตัวแก๊สเนี่ยวิ่งจากตัวกระป๋องยาวลงไปสู่กระป๋องซาลาเปานะครับแล้วเราก็หมุน ล็อกได้เลยนะครับผม พอเราล็อกแล้วให้เราไล่ลมออกสักนิดนึงนะครับผม โอเคพอเราไล่ลมเสร็จเราก็ทำการเปิดวาล์วนะครับเปิดวาล์วจากแก๊สกระป๋องยาวลงไปสู่แก๊สซาลาเปานะครับเปิดวาล์วได้เลยตอนนี้แก๊สก็ทำการวิ่งจากกระป๋องยาวลงไปสู่กระป๋องซาลาเปาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจตัววาล์วถ่ายแก๊สตัวนี้นะครับก็สามารถทักเข้ามาใน inbox ของ Campingmoon Store หรือว่าสั่งผ่าน Shopee Lazada ได้เลยนะครับผมตอนนี้ทางร้านเราเนี่ยจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวาล์วและอะแดปเตอร์ถ่ายแก๊สนะครับผมขอบคุณมากครับ